ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้าน มาอีกแล้วพี่น้อง <coughs> บ้านน้อยดอนคอง เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องบ้านเมืองใต้เฮาปล่อยงัวไปเลี้ยง ได้ยินเสียงเคาะคอกแคกคอกแคก ก็เลยอยากให้พี่น้องฟังมัน บอกแล้วว่าเสียงเคาะ คอกนี้ก็เลยว่ามีแต่เสียงเคาะ แปลก สิบ่มีกระโลง กระดิ่งก็บ่มี มื้อนี้ก็ลม ลมพี่น้องเอ้ย จักว่าแนวใดดอก ฟ้าก็ครึ้ม เป็นคือคำผู้เฒ่าเพิ่นว่าน่ะ ฝนสิแล้ง ฟ้ามืดฟ้ามัว ว่าฝนสิตก ฟ้าแจ้งจ่างป่าง ได้ยินเสียงเคาะเสียงคิก คิดฮอดบ้านบ่น้อพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งยากแล้วซุมื้อนี้ ปล่อยออกมาหาเลาะๆ แล่ๆ แล่เลาะเล็มแถวๆ นี้ก่อน ซุมออกมาก่อน ว่ามันสิแล้งดนอยู่พี่น้องเอ้ย ตาย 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 น้ำลงกาเบิดแล้ว เป็นขี้ตมไปแล้ว สิลงบ่ได้ หญ้าก็เริ่มไปฝ้ายเขาแล้ว ฝนบ่ตก ตกครั้งสุดท้ายมื้อใดนี่บ่ได้เช็คเบิ่ง ว่ามันสิอาทิตย์กว่า อาทิตย์กว่าแล้วล่ะ ครึ่งเดือนแล้ว ยังบ่ได้โปรยปรายมาอีกเลย วันนั้นว่าย้านน้ำท่วมปีนี้ คือว่าย้านฝนแล้ง เขาเริ่มเหี่ยวไปแล้ว ฝนบ่ตกแน่ หญ้าแล้วขึ้นมาแทนพี่น้องเอ้ย บัดยอมแพ้มันซะ ยกธงขาวแล้ว เห็นหญ้า นาผู้ใดก็นาผู้ใดแล้วบัด แม่นี่คืออ้วน ปล่อยไปทางพุ้นล่ะพี่น้อง <coughs> ทาม บ่ได้ข้ามมูล ข้ามมูลแต่พ่อใหญ่หำผู้เดียว คอกอื่นเขาเจ้าก็บ่ข้ามละ แต่หาแหละหาเล็มนำฝั่งพี้ละ ภาพรวมๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง มีจักเจ้า หลายเจ้าปานใดที่ออกมาเลี้ยง ซุมบ่ได้เลี้ยง ซุมบ่ออกมาเลี้ยงก็มี เขาเจ้าขังไว้ในคอก เกี่ยวหญ้า อันนี้ก็จะมีอยู่สามคอก ออกมาแล้ว แต่ก็สู้คอกเดียวพ่อใหญ่หำบ่ได้ดอก พ่อใหญ่หำหลาย พ่อออกมาแล้วก็หลาน ขี่รถมาแล้ว เตรียมสิไป งัวอยู่ไส ปล่อยอยู่ อีกคอกหนึ่งบ่หลายโตปานใด ห้าหกเจ็ดโต 10 โต ประมาณนั้นแหละ หลายเท่าบ่ไหว หญ้ายังบ่มี หม่องเลี้ยงก็ยังบ่มี เลี้ยงยากพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำใดก็เอาเถาะ แต่ว่าซุมหนึ่งกำลังออกมานี่ คอกใดบุนี่ อันนี้ก็ดมเป็นตาหน่าย พ่อใหญ่เอ็งออกมาแล้ว คิดไปคิดมาก็เมื่อยแทนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อใดก็เลี้ยงแต่งัว โอ้ย คิดฮอดตั้งแต่เป็นเด็กน้อย โทษทางให้ ไป พวกพ่อใหญ่เอ็ง อาทิตย์ ออกมาแล้ว เอ้ย แนมหาแต่หม่องเข้า <laughs> ของอยู่ในฮั้วในสวนเขาได้แซ่บเป็นละนาย หน้าด่างนี่แหล้ว สุดยอดเลยนี่ เออ เออ หม่องใดเขาห้ามมันมักขนาด สังขารยังโอเคอยู่นะ ยังสู้อยู่ พ่อใหญ่ 70 ยังสู้ 70 กว่าไปได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ไปยาวพี่น้องเอ้ย แดดบ่จ้า ลม ฟ้าบ่เป็นอย่าง แต่ว่า <coughs> มันครึ้ม เป็นขี้เมฆ ขี้เมฆฝนบ่มีเลย มิดจีดี มีเมฆบาง เมฆลม เมฆฝนพี่น้อง คือเก่า รอน้ำรอ ชาวไร่ชาวนา ฝากชีวิตกับเทวดาไว้กับพญาแถน มันก็เลยยาก คันพญาแถนมาส่งมาให้แล้วก็แล้วโลด มาก่อน บ่ทันได้ไปพี่น้อง รอกันอยู่นี่แหละ ต่อแท้ ฝนบ่ตกก็เป็นสภาพนี้แหละ หญ้าเพิ่นก็ได้ โอ้ย สุดยอด หากินเท่าที่สิหาได้ เอา อยากเบิ่ง ได้ละ ไป ค่อยๆ ไปเรื่อยๆ พวกอยู่ก็อยู่พี่น้อง ซุมไปก็ไป ไปเรื่อยๆ เบิ่งสภาพหญ้าเนาะพี่น้องเอ้ย แนมไปหม่องใดก็เจริญหูเจริญตา ฝนบ่ตกแล้ว เป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย เสียงดังวือๆ โอ้ย แม่นี่คือคักแท้วะ ขาวอ้วนนวลคักแท้ น้ำมูลก็ส่ำเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย บ่บกบ่ขึ้น มันจะขึ้นน้อย ขึ้นอยู่น้อยหนึ่ง วันน้อยกว่านี้นี่หว่า เห็นเหมือนกันแล้ว หม่องเฮ็ดถนนพี่น้อง เมื่อวานนี่เห็น เฮ็ดดินถนน มื้อนี้บ่เห็นละ แสดงว่าน้ำทางเหนือไหลลงมาแล้ว น้ำขึ้น บ่แม่นน้ำบก ไป หาอยู่หากิน บ่ต้องขี้คร้านดอก ฝั่งข้างพุ้นครับพี่น้อง <coughs> พ่อใหญ่เหลี่ยมจอง ไล่ข้ามไปพุ้น มาบ่ทันเพิ่นจักเทื่อดอก ปล่อยแต่เช้าโพด เจ้าของก็ยากเวียกอยู่ ได้ทันก็แสดงว่าฟลุก แต่เราปล่อยสวยๆ จั่งสิทัน ปล่อยเช้าๆ ก็บ่ทัน ความแห้งแล้งพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไป คนก็เที่ยวแต่ทางอีสานเหนือ อีสานใต้ก็ถิ่มไว้ให้เขมรเที่ยว โอ้ เบื่อหน่าย มาเที่ยวแต่เขมร เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย หญ้ามันกิน ขนาดมันก็พยายามอยู่ โอ้ สั่นแฮงแซ่บ อันนี้ก็สิเลาะไปเรื่อยๆ จนว่ากว่าสิฮอดหม่องเลี้ยง เอาไปปล่อยใส่สวนบ้านน้อยดอนคองมึงได้เนาะ ก็สิคักแต่ว่า หญ้าหลายไฮ่หลายขาดไว้ ถกตัวใดออกเบิด ถอนตัวใดออกเบิด คือเก่า ตั้งแต่อยู่ในไฮ่นาพี่น้องเอ้ย หญ้าจะได้มางาม งามกว่าข้าว เฮาเฮ็ดข้าวเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา แทนที่ข้าวสิงาม งาม เซามีแฮง ให้เรานั่ง ต้องไป คันอายุฮอดเลข 6 ก็สิฮู้พี่น้องเอ้ย 50 กว่าบ่ทันเท่าใดดอก ยังโอเคอยู่ คัน 60 ขึ้นแล้วเอาแล้ว เอ้า หาอยู่หากินไป ได้ส่ำใดก็เอา ผมก็จะมันๆ จัง <laughs> จักอยู่จักเซาเขาว่า อันนี้ก็จะเป็นโรง คอกนั้นมันมีแต่เคาะ เคาะหลายฮ้าย ฝั่งพุ้นเขาเจ้าก็หวงพี่น้อง ไปบ่ได้ มีสิ่งมีของเขาไล่ข้ามไปเลี้ยงบ่ได้ เอ้า ย่างจังวะ คือบ่ลงล่ะ ก็สิปล่อยกินไปเรื่อยๆ จั่งซี้ <coughs> ค่อยๆ เลี้ยง ค่อยๆ กินไป หม่องเลี้ยงอยู่พู้น อยู่ไกลพี่น้องเอ้ย อยู่ในป่ายูคา คอกสีเข้มนี่ออกมาแล้ว <coughs> อีกพวกหนึ่งก็สิลงไปทางพุ้น ทางมูล ทางฝั่งมูลทางพุ้น ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย แนมไปหม่องใดก็สบายหูสบายตา บ่อึดอัด เข้ามาเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่สบายอกสบายใจ เข้ามาเบิ่งบ้านน้อยดอนคองนี่ โอ้ย สุดยอดมากเลย ธรรมชาติล้วนๆ ลงมาทางทาม ไคแน่แต่บ่มีท่งไฮ่ท่งนา ลงมาทางทามก็สิมีแต่ป่า ลัดไปทางป่า ป่าก็บ่มีต้นไม้ใหญ่ดอก มีแต่ป่าละเมาะเขาว่า มีแต่พวกต้นไม้ใหม่ๆ ต้นไม้เก่าไปหมดแล้ว พ่อใหญ่แม่ใหญ่แมคโครไปกินหมดแล้ว ต้นไม้ใหญ่ ก็สิเก่งแท้น้อเนาะ ก็เห็นกันซุมื้อบ่แม่นหรือ มีแต่บักเถิกใหญ่พี่น้องเอ้ย ไป ผิดจะพานกันไหม มันบ่ม่วนดอก หาอยู่หากินไปน่ะ คอกนี้มีแต่สีเข้มๆ พี่น้อง
ว่าสิเอาลงโพนนี่แหละ ข้างสวนป้าสมภพนี่แหละ ว่าสิเอาลงโพนข้างสวนป้าสมภพนี่แหละ ของคนน้ำปลาน้ำ
จั่งใดก็หาแต่หม่องเลี้ยงให้งัวเจ้าของพี่น้องเอ้ย
คนพญาทองแดง คนออกแม่มาหั่นน่ะ
เสียงรถตีหันจริงวะเนี่ย
ไปบ่ฮอดเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ไกลโพด <coughs> ตามส่งฮอดนี่ละ <coughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณกำลังแรงใจที่ยังบ่ถิ่มบ่ปะกัน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆ งามๆ ในชีวิต ไปหาเงินจากบ้านจากเมือง ไปหาเงินให้ได้เงินได้ทองมา เข้ามาแล้วขอคนละไลค์เด้อครับเด้อ มาเป็นกำลังใจกัน สิได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง คลิปนี้ก็สิมีเท่านี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ